ผู้ชายคนที่อยู่บนนั้นน่ะบนเวทีอ่ะนักดนตรีคนนั้นน่ะเขาชอบหล่อน
รู้ได้ไงยะฮะ บ้าเปล่า
บ้าตรงไหนและฉันจะไม่รู้ได้ไงในเมื่อสายตาของฉันน่ะมันวาวแววพอที่จะบอกความหมายได้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขามีความรักให้เธออย่างเปี่ยมล้น
สายตาเหล่ๆของหล่อนเนี่ยมองลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ฉันว่านะเขาชอบหล่อนจริงๆนะเว้ย
จริงเหรอ จะบ้าหรือเปล่าเราก็เป็นแค่แขกบอกว่าเขาก็มองทำเป็นปกติถ้ารู้ว่าฉันเป็นน้องเตยเขาจะมาสนเหรอ
เขาอาจจะชอบอย่างนี้ก็ได้นะ
อยู่ที่นี่กันเองนะครับ ยังไม่กลับหรอครับ
ยังค่ะ
แต่ ผมอยากทราบว่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพนเค้กค่ะ
เขินค่ะ
ผมหมายถึงคุณคงสวยคงเนี่ยครับ
พี่หมายถึงคนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คนนี้มันชื่ออี ยาย่าค่ะ
ชื่อยาย่าค่ะ
ยาย่า ชื่อแปลกดีนะครับแต่ก็ฟังเพราะดีนะครับยาย่าเพราะมากๆคือผมอยากขอ
อ๋อรู้เลยค่ะพี่จะขอเบอร์โทรได้ไหมคะนี่ แพนเค้กให้เขาเลย
0819449862 ค่ะ
011984984 011